สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับอยู่ไกลอยู่ไกล ก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ตอนบ่าย ได้ลงมา ทางวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ได้มาขออนุญาตทำความสะอาด พระประธานเฮาครับ เตรียมพร้อมที่สิเป็นบุญออกพรรษา ปี68เฮาครับ มื้อนี้ก็วันที่5แล้วครับผมเพื่อนๆ 67นี่ก็แม่นมื้อบุญแล้วครับ มื้อนี้วันที่4หรือวันที่5แม่ออก วันที่4เนาะโอ้ครับผมลงวันที่ <laughs> มื้อนี้วันที่4ครับบ่แม่นวันที่5มื้อวันที่5ที่6ก็เริ่ม ญาติธรรมเพิ่นก็ ลงมาครับทำความสะอาด เตรียมความพร้อมคือกันครับในศาลาทำกวาดยักษ์ใหญ่กวาด ถูพื้นศาลา หลายๆคู่หลายๆคนพี่น้องมาซอยกัน มื้อนี้ก็ได้มา ขออนุญาต เพิ่น ได้ ทำความสะอาดครับ ได้ขออนุญาตเพิ่นปัดฝุ่นปัดฝอยใหญ่แมงมุมประมาณนี้ครับ นี่คือการ ทำความสะอาดครับผม มาทำกันครับ ครับนี่คือ ทำความสะอาด ปัดฝุ่นปัดฝอยออกครับพี่น้อง เล็กๆจักหน่อย เบิ่งน้ำกันครับนี่คือ ความพร้อมที่ได้เป็นบุญประจำปีออกพรรษาครับผม บุญออกพรรษาแล้ว ขออนุญาตบาดคำเด้อ ใหญ่แมงมุมนี่นะครับสำคัญ ฝุ่นฝอย
ทำอะไร
ทำความสะอาด
ความสะอาดพระเหรอ
ใช่ มาทำความสะอาดด้วยกัน
จะไปหาน้ำมู
ใหญ่เป็นมุมครับพี่น้องเลย นี่ครับใหญ่มุมบอกครับผม เล็กจะน้อย ทำให้สะอาดครับ
อันไหนแรงกว่ากัน ดูแฟด
กลับมาหมกหวานสีข้างเยอะแต่ นั่น
ดูไฟเดี๋ยวลูกเรียนมันได้ก่อนนะ เราจะเล่นกัน
นี่ครับ นี่คือ
ระวัง
เตรียมความพร้อมครับ
ระวังตกราง
พร้อมจะเป็นงานบุญแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไร เออก็อยู่คนละฝั่งที่แม็กนี่แม็กอยู่คนละฝั่ง เนี่ยคุณป้ามาอยู่ฝั่งนี้ นี่มาอยู่น้ำมงอยู่ฝั่งนี้อยู่ใกล้ๆกัน เล่นด้วยกันเล่นกับพี่น้ำมงเอามานี่ เอาไหม